ฐานะต่างกันนะครับทำยังไงเขาจะไม่รู้สึกว่าเราอยู่สูงครูถามหน่อยครับ คุณอยากได้เงินร้อยล้านไหมคุณมีเงิน หนึ่งพัน บาทคุณอยากได้เงินร้อยล้านไหม อยากได้ครับ ปัจจุบันคุณอาจจะขับรถ กระบะราคาไม่ไม่ไม่กี่แสน แต่ครูถามว่าคุณอยากได้ บี เอ็ม ราคาเกือบสิบล้านไหม อยากได้ครับ คุณนอนบ้านของคุณปัจจุบันนี้อ่ะมีแอร์ตัวเดียวแต่คุณอยากอยู่บ้านคฤหาสน์ไหม อยากอยู่ครับ และทำไมไอ้สิ่งที่คุณถามว่าไอ้ทำยังไงเขารู้สึกว่าหนูหนูสูงเกินไปไม่ใช่เรื่องจริงครับทุกคนมันอยากได้ของ ของเกินเอื้อมอยู่แล้วครับทุกคนมันอยากได้อยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ คุณรู้สึกว่าทำไมเขาไม่อยากฐานะต่างกันเขาเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยคุณสูงเกินไปผมคงไม่เทียบคุณต่างๆจริงๆไม่ใช่ครับ เขาแค่กล่าวคำปฏิเสธโดยการถนอมน้ำใจของคุณครับไม่ใช่คุณสูงกว่าอะไรหรอกครับ เขาแค่รู้สึกว่าคุณไม่คุ้มครับ คุณไม่ต้องพยายามเอ้ยหนูต้องลดตัวเองหรือเปล่าหนูต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราระดับเดียวกันหรือเปล่าไม่เสียไม่จำเป็นครับ เมื่อคุณ perfect อยู่แล้วคุณต้องลดลดความ perfect ของคุณหรือเปล่า เมื่อคุณดีอยู่แล้วคุณต้องลดความดีของคุณหรือเปล่า แปลกๆนะ ถ้าเขาบอกว่าคุณสูงเกินไปนั่นหมายความว่าเขารู้สึกว่า เขามองว่าเราไม่คุ้มในชีวิตของเขาครับ มันไม่ใช่ว่าคุณอยู่สูงอะไรหรอกครับเพียงแค่เขากำลังบอกเลิกแบบสุภาพครับมันเหมือนกับการที่เขาบอกว่าคุณดีเกินไปครับจริงๆไม่ใช่ครับเขากำลังบอกว่าคุณไม่คุ้มกับการที่เขาจะ เอาชีวิตมาอยู่ด้วยครับมันคือการบอกเลิกแบบสุภาพครับ นะครับ